สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่มงคล Family นะคะ วันนี้เห็นน้องใหม่ตากฝนกับพ่อควานไปเลยนะคะ วันนี้ฝนตก ว่าต้องไปทำงานนะคะ เดินทางไปก็เปียกฝนไปโอ้ย ช่วงนี้ฝนตกตลอดเลย เปียกเลยน้องใหม่วันนี้นะคะ วันนี้ไปช่วยรับนักท่องเที่ยวนะคะ อยู่ที่โครงการเหมือนเดิมนะคะ ก็เลย ต้องรีบไปหน่อยเพราะว่าเผื่อเวลาไว้ด้วยนะคะ ฝนตกกลัวเสียงต่างๆด้วยนะคะ นี่ก็ฝนลงมานะคะ พายุเข้าอีกแล้วนะคะ ฝนตก แวะกินหญ้าหน้าบ้านก่อน ก็มีบางเชือกไปก่อนแล้วนะคะ วันนี้เดินไปเชือกช้างในหมู่บ้านนะคะ หลายเชือก วันนี้ประมาณ10เชือกนะคะ ที่รับนักท่องเที่ยวนะคะ ก็ขอฝากช่องน้องใหม่ด้วยนะคะ เปิดไลฟ์ผลไม้นะคะช่วง2 ทุ่มนะคะ กว่าจะเดินถึงอีกเนาะตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงแล้ว ก็รับประมาณ บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองนะคะ กว่าจะเดินถึงอีกก็หลายกิโลนะคะ ก็เดี๋ยวจะตามไปถ่ายให้ดูนะคะยังไงนะคะ ตอนนี้น้องใหม่มาถึงแล้วอ้าย กินมะม่วง น้องใหม่อยากกินผลไม้ หมดแล้วลูกสุดท้าย หมดแล้ว ตัวแดงเลย เปื้อนหมดเลย น้องใหม่โจมตีมาแรงมากนะคะ
ไป
ดาเมจแรง
มากเลย
หมดแล้วจ้ายังล้วงหา
ปะ เดินมา
ไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวรอนักท่องเที่ยวจะมาแล้วตอนนี้น้องช้างก็มารอกัน ครบ ทุกเชือกนะคะแล้ว เพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาแล้วน้องใหม่ก็มาถึงนานแล้วพ่อควานก็มา หาหญ้าหาต้นไม้ให้น้องช้างนะคะ เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน
จานนะ